ค่ะตอนนี้อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะเดี๋ยวเรามาส่งเด็กน้อยเข้านอนนะคะแม่ค่ะดูว่าเด็กน้อยจะนอนหรือยังโอ้ยยังเพิ่มพลังอยู่นะคะช่วงนี้ น้องถุงเพชรเพิ่มพลังแล้วนะคะเพิ่มพลังก่อนนอนนะคะ ก่อนเข้านอนนะคะ แม่ถุงทองนะคะ ว่าไงแม่ถุง สบายดีไหม ตอนนี้เด็กน้อยจอมซนบอกว่าขอเพิ่มพลังก่อนนะคะแม่แม่ครับ เด็กน้อยขอเพิ่มพลังนะคะนี่ เด็กน้อยเพิ่มพลังนะคะนี่ เด็กน้อยเพิ่มพลังนะครับ อ่าดูดไม่สนใจใครเลยดูด ดูดนมอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้ ดูดใหญ่เลยนะคะ เมื่อไหร่จะนอนน้องถุงเพชร เมื่อไหร่จะนอนเอ่ย ทายมอละว่าอยู่ที่เยอะ นี่ อ่าถุงเพชร ถุงเพชรจะหันมาแล้วนะคะถุงเพชรไปต่อ ไปกินนมต่ออีกแล้ว ขอดูนมก่อนนะคะแม่แม่ตอนนี้ผมหิวขอเพิ่มพลังก่อนนะ ขอดูนมก่อนนะ ขอดูดนมก่อนนะครับ โอ้ คุณพ่อดอลลาร์นะคะ ถุงเพชรเอ้ย มาสวัสดีแม่แม่หน่อยลูกเร็ว มาสวัสดีแม่แม่หน่อยเร็ว มาสวัสดีแม่แม่หน่อยเร็วนี่นะคะ นี่นะคะความน่ารักของน้องอ้าวมาสวัสดีหน่อยลูก มาสวัสดีหน่อยครับ สวัสดีหน่อยครับ สวัสดีด้วยครับสวัสดีแม่แม่นะครับผมถุงเพชรน้อยครับ ไปหาพี่อันแล้วนะคะตอนนี้อ่ะพี่อัน
สวัสดีครับ
นี่นะคะไปหาพี่อันแล้วอย่าไปหยอกกับพี่อันนะคะนี่จะไปหยอกกับพี่อันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะอย่าเอมูตันไอเตือ มาดูนะคะ ไม่เล่นนะคะ เออไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นเลยนะเจ้าหนูน้อย อาเจ้าหนูน้อยไม่เล่นเลยนะอาเจ้าหนูน้อยไม่เล่นเลยนะอาเจ้าหนูน้อยไม่เล่นเลยนะไม่เล่นเลยนะไม่เล่นเลยนะอ้าว ไม่เล่นเลยนะอ้าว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 นี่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 จัดไปลูกโป่งงาเป็นไดงา หมายเบียตีได้ละ อ้าวน้องก้าวก็ยังไม่นอนนะคะน้องก้าวยังไม่ ยังไม่หาน้องถุงเพชรนะส่งน้องถุงเพชรเข้านอนเช่นกันนะคะนี่อ้าว อืม จะไปไหนต่ออีกจะไปไหนต่ออีกเนี่ย จะไปไหนต่ออีกครับอ้าว มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะน้องถุงเพชรมาแล้วนะครับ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 ไม่เอา มาแล้วนะคะนี่มาแล้ว
นี่เมื่อกี้อากาศขายบ้าน
มาแล้วอ้าวอ้าว
เมื่อกี้อากาศ
อ้าว อ้าวอ้าวจะไปไหนอ้าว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  อ้าว อ้าว จะไปไหนต่อนี่อ่ะโอ้เข้าหาแม่แล้วไม่ตามตามแล้ว ไม่ตามแล้วนะคะ เออ เพิ่มพลังก่อนนะคะเพิ่มพลังต่อนะคะ ไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะคะ ยอมแพ้
นี่
ดู ดูไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะคะตอนนี้น้องถุงเพชรไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้ว อยากไม่นอนเลยนะคะนี่ สงสัยว่าวันนี้คิดถึงคุณพ่อนะคะนี่ คุณพ่อไปทำธุระนะคะสงสัยคิดถึงคุณพ่อนะคะนี่น้องถุงเพชรนี่ ไม่มีใครกล่อมหนูนอนเลย วันนี้แม่ถุงกล่อมลูกนะแม่ถุง วันนี้แม่ถุงกล่อมน้องถุงเพชรนอนเองเลยนะคะวันนี้ หลบภัยอยู่ใต้ท้องแม่นะ ช้างทุกเชือกจะเอาลูกอยู่ใต้ท้องนะคะถ้าเกิดว่ามีภัย ถ้าช้างอยู่ตามป่าก็มีภัยอะไรก็จะเอาลูกอยู่ใต้ท้องนะคะ ดูนะคะ อ่ะ อ่ะจะไปหาใครอีก
ร้อยบาทด้วย
จะไปหาใครอีกอ่ะ จะไปไหนเนี่ย
พี่หมาพี่หมา
ถุงเพชรน้อยจะไปไหนถุงเพชรน้อยดูนะคะดูมือน้อยจับดินนะคะ อ่ะจะทำยังไง
ใส่หมวกด้วย
จะกำดินเข้ามาขึ้นมาหรือเปล่า
ไหน ขอดูหน่อย
อ่ะ
ดูนะ
ดูนะคะจะกำดินนะคะดูดูมือน้อยจะกำดินนะคะนี่อ่ะ
ตัวทัด
จะกำดินนะคะนี่อ่ะ
ถ้าร้องอยู่ตรงนั้นเหมือน
อาจจะทำยังไงลูก ทำยังไงนี่
ไม่ตัวทัด
จะทำไงเอ่ย
ไอ้หัวเราะ งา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 
เอาไปนู่นอีกแล้ว
เขาบอกว่าไอ้แบบมึงเหลือร่างใจ
มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้วน้องถุงเพชรแล้ว ถุงเพชรน้อยมานี่แล้ว
แล้วเพิ่งเมื่อกี้ไปแสดง
ถุงเพชรน้อยมานี่เร็วถุงเพชรน้อยเร็ว
เออเล่นมีการด้วย
ถุงเพชรน้อยมานี่เร็วถุงเพชรน้อยเร็ว
อยากจะไปไหมล่ะ เมื่อวานเห็นกล้าไหม
ถุงเพชรน้อยมานี่เร็วเอ้ยมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะถุงเพชรน้อยมาแล้วนะคะ ถุงเพชรน้อยมาแล้วนะคะถุงเพชรน้อยมาแล้วนะคะสวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับดูนะดูนะ ชนใหญ่เลยนะคะน้องถุงเพชร
อย่ามุดยี่
เก๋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 ลาจี ลาจีทางเปล่าลาจีทางเปล่ากูวุ่นใจไหมลาจีทางเปล่ากูวุ่นใจไหมลาจีทางเปล่า ดูนะคะโอ้ โอ้วิ่งชนใหญ่เลยน้องถุงเพชร โอ้น้องถุงเพชรนี่ไม่ใช่ย่อยนะคะนี่ เออ ลาจี ลาจียังเปล่านี่ลาจีนี่ลาจี ไอ้จีมาดิมุด ลาจียังเปล่า นี่นะคะดู จะเล่นอะไรต่อ จะเล่นอะไรต่อมาดูกันต่อนะคะ อีกแล้วนะคะมาอีกแล้วนะคะเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะมาอีกแล้ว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 นี่งานแล้วให้ นี่อ่ะงานไม่อ่ะงานไม่อ่ะงานไม่อ่ะ
มาวันเลยเดียว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยงัดกี่ ไม่ก็ตามมาในน้องแล้วก็นะ ลอจีลอจีตรงกลางคือเสียงกลางคือลอเสียงกลาง งา
น้องสมเพชร น้องสมเพชร
นี่ ไม่จะแอบลามุดจูแอบลามุดจู อีกแล้ว เออ วิ่งใหญ่เลย อ่ะ วิ่งใหญ่เลยนะคะ อ้าว หาพี่อันแล้วอ่ะ จับกระเป๋าพี่อันแล้วเอาล้วงกระเป๋าพี่อันได้แล้วอย่าทำล้วงกระเป๋าได้แล้วดูนะคะล้วงกระเป๋าพี่อัน
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์นะคะล้วงกระเป๋าพี่อันแล้วนะคะเอ้ยล้วงกระเป๋าพี่อันแล้วนะคะ
อืมมาดีมาดีมาดี
ดูดู ดูนะคะ อือ
ดูนี่
ดูความซุกซนของเด็กน้อยยังไม่ง่วงนอนนะคะเด็กน้อยยังไม่ง่วงนอนนะคะนี่
ถ้าดูแม่ได้ไหม
เด็กน้อยยังไม่นอนนะคะนี่ ผู้บ่าวไทยบ้านเมื่อไหร่จะนอนนี่ผู้บ่าวไทยบ้าน ผู้บ่าวไทยบ้านมาอีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋าผู้บ่าวไทยบ้านมาอีกแล้วนะคะผู้บ่าวไทยบ้านมาอีกแล้วนะคะ ผู้บ่าวไทยบ้านมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวหลบผู้บ่าวไทยบ้านก่อนนะคะอ้าวไปหาพี่อันต่ออ้าวล้วงกระเป๋าพี่อันอีกแล้วนะคะ ดูนะคะล้วงกระเป๋าพี่อันอีกแล้วดูนะคะอ้าวล้วงกระเป๋าพี่อันใหญ่เลยอ้าว
เอาอะไร นี่ลงเลยไม่มีหรอก
อันนี้ นี่
ไม่มีหรอก
นี่ล้วงกระเป๋าพี่อันเลยนะคะนี่
อืม
เออ
อ่าก็มาดิ
ดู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  งา
โอ้ โอ้ โอ้ย
ดูนะคะดูความสนของเขา สู้ใหญ่เลยนะคะ
ไม่รู้ไหน โอ้ ไป วางไว้
จะล้วงกระเป๋าพี่อันอีกแล้ว
เอ้ย อย่า
เตละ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  เตละ
เนี่ย
<laughs> โอ้สู้ไม่ถอยเลยโอ้สู้ไม่ถอยเลยนะคะ
เนี่ย
เอา
เนี่ย
เอา
เนี่ย เนี่ยไปเนี่ย เนี่ยมา
ดูเอา
มา
เอาจะล้วงกระเป๋าพี่อันแล้วเอา เอา งายาซาจีงา งายาซาความตรงไม่ใช่งา
มาดิชา
จีสอนนะไหม อันนั้นเนี่ยทำพอไปกับงาน
โอ้
ดูเล่นใหญ่เลย ไม่ได้ดึงทุกสิ่งจี มาอีกรอบแล้วนะคะไม่จะมาอีกรอบแล้วนะ
นี่แม่
โอ้วิ่งเร็วมากเลยนะคะโอ้วิ่งเร็วมากเลย ไม้ควานเกือบถือโทรศัพท์ไม่อยู่นะเกือบหล่นเลยนะคะ เออ สุดยอดนายแน่มากเลยเด็กน้อย แน่มากๆเลยนะคะนี่เก่งสุดยอดเลยนะคะ แม่ทุงบอกว่าอย่าสนลูก ตอนนี้ไปดมอึแม่ก่อนนะคะ อืมได้กลิ่นอึแม่เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหม อืมดมอึแม่ก่อนยังกินอึแม่ไม่ได้ก็ดมก่อนนะขอดมก่อนนะขอดมก่อนนะ น้องถุงเพชรบอกว่าขอดมก่อนนะ ขอดมก่อนนะครับ โอ้ น้องๆมาเข้ามาเยี่ยมแม่น้องถุงเพชรเยอะเลยนะคะสองตัวเลยนะคะเนี่ยดูสิ เอ๊จะเข้ามานอนกับน้องถุงเพชรหรือว่าไงเนาะนี่ฮะ
ทำไมไม่นอน
เมื่อไหร่จะนอนครับเด็กน้อย สงสัยยังไม่นอนง่ายนะคะถุงเพชรนะคะตายังใสเจียวเลยนะคะนี่ ตายังใสเจียวเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ